สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเป็นตะวัน สมปรีดา น้องเป็นตะวันค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงประภาวรินทร์ หทัยวศรีวงศ์ น้องแกนค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องขันติค่ะ
ห้องขันติค่ะ
เป็นตะวัน วันจันทร์ที่ผ่านมา ในกิจกรรมหน้าเสาธง คุณครูปาสอนเรื่อง การคัดแยกขยะ ที่ทุกคนว่าน่ารังเกียจ ทำให้เกิดมูลค่า ซึ่งเป็นรายได้ที่อยู่ภายในบ้านของเรา
ใช่ค่ะแกรน ครูปาบอกว่าพวกเราต้องช่วยกันคัดแยกขยะภายในบ้านก่อนนะ
เอ๊ะ แล้วขยะอะไรบ้างล่ะที่ขายได้บ้างนะ
มีหลายชนิดเลยค่ะ เช่น รีไซเคิล ที่บ้านของเราก็จะคัดแยกขวดน้ำพลาสติก กระดาษลัง แยกให้เป็นส่วนๆเพื่อจะสะดวกในการขาย จำพวก ขวดแก้ว คุณพ่อคุณแม่บอกมาค่ะว่ามีขวดแก้วหลายชนิดเลยที่ขายได้ค่ะ
ฉันอยากรู้แล้วสิว่า ขวดแก้วอะไรบ้างที่ขายได้บ้างล่ะ เป็นตะวัน
ขวดน้ำหวาน สิบสอง ขวด ลังละ สิบหก บาท ขวดซอสซีอิ๊ว สิบสอง ขวด ลังละ สิบห้า บาท ขวดน้ำปลา พร้อมกล่อง สิบห้า บาทต่อลัง เศษขวดแก้ว หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม
อุ๊ย ขายได้เยอะเลย ฉันต้องไปสำรวจที่บ้านบ้างแล้วสิว่า มีขวดแก้วตามที่เป็นตะวันบอก จะได้เก็บไปขาย เก็บเงินใส่กระปุกออมสิน
ยังมีขวดแก้วที่ขายได้อีกนะคะ เช่น ขวดเหล้าขาวบรรจุ ยี่สิบสี่ ลังละ สิบหก บาท ขวดเบียร์ลีโอ ขวดเบียร์ช้าง ขวดเบียร์สิงห์ ลังละ สิบสี่ บาทค่ะ
เป็นตะวัน เธอเก่งจังเลย ฉันได้ความรู้มาก ๆ เลยค่ะ
เพื่อนๆคะ อย่ามองข้ามสิ่งใกล้ตัว กลับมาช่วยกันคัดแยกขยะภายในบ้านกันนะคะ
เพื่อนๆ รู้ไหมคะว่าการทิ้งขยะไม่ถูกที่มีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
และต้องระวังโทษ ปรับไม่เกิน สองพัน บาท พระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สามสิบเอ็ด วรรคสอง และมาตรา ห้าสิบสี่ ด้วยนะคะ รักบ้าน
รักโรงเรียน รักโลก และรักสิ่งแวดล้อม อย่าลืมคัดแยกแต่ละประเภทขยะก่อนทิ้งนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับนักเรียนโรงเรียนจอย สวัสดีค่ะ